ครับสวัสดีฮะวันนี้ผมกับน้องมินนะครับบุรีรัมย์บอยนะครับจะมาสอนวิธีการ เอ่อ modify นะครับการเอาเขี้ยว ของ Keg Type A ออกนะครับผมลักษณะคือมันจะเป็นอย่างนี้ไหมต้องเอาถ้าเกิดว่ามีพลาสติกตรงนี้เอาออกก่อน นะครับแล้วก็ทำการ release gas นะครับ release gas ก็คือใช้ไอตัว เบ้าเนี่ยไปไหนละไอตัวเบ้า นี่ใช้นี้ กดลงไป กดลงไป ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีเสียงปีดออกมาอ่า แหมไหมได้ยินเสียงไหมแค่นี้นี่คือ release ออกมาแล้ว ครับทีนี้นะครับเราใช้อุปกรณ์สามอย่างนะครับก็คือมีเหมือนไขควงปากแบนสักสักสองอันครับ หาอะไรก็ได้ที่กดได้อันนี้ผมใช้ปลายคีมนะกดกดสองข้างมันจะต้องมีสองคน คนนึงกดสองข้างกดไอ้ขอบยาง ตรงกลางเนี่ย ขอบยางตรงนี้กดลงไปปีกสองข้างนะครับ อีกตัวนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นคีมล็อก คีมล็อกเนี่ยต้องเป็น
ตั้งโม
รุ่น Modify นิดหน่อยคือปลายมันจะต้องแหลมครับลงได้ลึกๆคือเราจะเอาคีมล็อกหลักการมันคือเอาคีมล็อกเนี่ย คีบไอ้ตรงลิ้นตรงกลางเนี่ย คีบไอ้ตรงลิ้นตรงกลางเนี่ยเหล็กเหล็กเนี่ยเห็นไหม เหล็กเหล็กตรงกลางเนี่ยคีบแล้วดึงขึ้น แล้วก็บิดขวามันจะแครกกับเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยขันออก ดูนะวิธีการ คีย์ก็คือกดไอ้ขอบยางดำลงไปคนหนึ่งแล้วเราก็เอาคีมล็อกครับ ทำการคีบดึงขึ้นมาแล้วก็บิดขวานะ มาดูกัน เอาไปนิดนึง
เจ็บยากว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยยากเย็นแสนเข็ญ
เย็ดแม่
พ่อแม่พี่น้อง มันจะบุ๋มเข้าไปอย่างนี้ แหม แล้วแค่นี้จะติดอยู่ข้างใน เราก็ทำการ แบนครับแบนแบบ ไม่ แล้วก็ทำการ นี่นะเจียงนี่ออก มันจะมีอยู่มุมเดียวหรอก นอกนั้นไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาที่ตรงนี้แหละ เจียว เจียวออกแล้วก็ใส่กับหัวเบ้าไป นิดหนึ่งจบเลยติดตัวนี้แหละ เนี่ยเจียวออก เท่านั้นไม่มีอะไร รู้เรื่อง